ลุง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ผัดข้าวผัด สู่เด็กๆสู่เด็กๆสู่เด็กสู่ทุกคนกินนั่นแหละ
ดูดิ ข้าวผัด
ใครสิกินก็กิน
น่ากิน คือได้ดีนะ
ข้าวผัดใส่ไข่นะจ๊ะ
ของข้าเจ้ายังบ่คือต่อเลยเนี่ย
เอามันนี่
ข้าวน้ำมิ
ไม่มั่มบ่ได้เน้นอันซอสตัวมันดำๆเน้นธรรมชาติเน้นธรรม
แซ่บอยู่
ก็สิแซ่บอยู่ได้
แซ่บ
หุงข้าวบ่
ชิมบ่
ชิม กระตุกเด้
มาบวกมา
โอ้กระลาด มันมีผักด้วยนะ
มาใส่คุ
ซิมมันเด้อ
ชิมมึงก่อน สุพัดกันชิมมึงแล้วเท่านั้น
แซ่บเยอะ
กินอ่ะปะไปหนักกินนี้
เด้อ แซ่บ
อ่ะ
แซ่บ แซ่บ
อ่ะกินอ่ะ
มันเหี่ยวแล้วนุ้ย
อ่ะสุพัดกิน
พูดไว้ก่อน ใส่ถ้วยแล้วบัดนี้ เอาใส่ถ้วยแล้วบัดนี้เนาะ
ต้มมามาเอามาใกล้ๆ
กินอ่ะ
ปิดไว้ปิด เอาจะกินข้าวผัด
กินข้าวผัดก็กินมา
พ่อระบวชนะ
ปิ้ง
โอ้ยอ่ะ
ลิ้นหมูแจ่วปลาแดก
ไหนลงละ
เออกินหน่อยลงเลย
พี่น้องข้าวผัด
ไหนลงละ
ต้มมาม่า อาหารเที่ยง ฟังเสียงฝนตกลิน
เอาหน่อย คิดว่าข้าวผัดดิครับหน่อย แต่ที่มาดูข้าวผัดนี่
กินมึงดูครับ
เอาไป
มาเลยไหม มานั่งนั่งนั่ง
บ่จักพัดบ่จักบักอันนี้บ่
มัมข้าวผัดดูมาดินี่
จักพัดจักต้มมาเนี่ย
เรามาดูข้าวผัดนี่มาดู
ต้มมาม่า
เอาเลย
สวัสดีพี่น้อง
ไปไหน
สวัสดีป่าลุ
ข้าว
แซ่บบ่
ง
เออ
ไม่ยังไง
สวัสดีป่าลุง
น้ำมันบ่เนี่ย
ไปดีเด้อพี่น้อง
กิน ว่าได้ค่ะ
กินมาหามกินมั้ย
ข้าวผัด
ไปทอดมือ
พัดแม่
แซ่บป่ะ เอาห้องใครไปกินได้
จกแม่
กินบ่มาแม่ก่อนนะ
อย่าปาก มันก็เศร้าอ่ะเพิ่น เอาหนังใส่เลย
หมดแต่ปากก็
มันจะน่าขนมฮะ ปลากำลังตุเจ็ดนะมันก็งอ
เมื่อมันครบค่ะแต่ตอนมันลงมาตอนมันลงมาผม
ฮะ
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 เดี๋ยวให้เข้า
ดูนะข้าวผัด หืม
นี่เขาจะไปเบิ่งงัว ไปหุ่นน่ะ
อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ไม่ป้อนป้อน
แก้วแก้ว
เอาสิมันโน่นมา
เด้นี่ข้าวผัดเด้แม่ตัก
หายอ่ะ งาม
แซ่บป่ะ
มานั่งทำไมมา
เขาพา
สบายดีปะลูก
เขาพากินเขาพันอย่างเขาเจ็บ กินหน่อยเขาหมักเนาะ
นั่นจะได้นี่กินหมูนี่ กินหมูนี่อ่ะ
เขาเลยบ่มักที่สุดเขา
โอ้ย
มาก็เลย
เขาห่อนขึ้นมาบ่
เอาบอกของห่อนนี่คือ
ของ
นี่เขาขึ้นมาแล้วหนึ่งกันหนึ่งช่วยทุกช่วยอยู่นะ เมื่อบ่น3 โมง น้อยก็นอนอยู่ก่อน ไปนอนอยู่ก้อน
นะครับ
เกิดเองมัน
ตัวเองเหรอ
นั่งรถลูก
อาจารย์มาหาเนี่ย
จานมาสิ ถวยก็ได้ก็ได้ มันจับกินเอง เนี่ยดู ตักไป พ่อเถอะเนาะ
เดี๋ยวตักกินนะ
ตักกิน เนี่ยบอกกิน เป็นสุดสบายคุณย่อถวยบ่ฮะ ย่อจานบ่ฮะ โม่ละบาทคนหนึ่งเนาะ
ครับ
เขาละฮะ
เล็กมาค่ะ
คุณย่าให้เขา คอยเล่นเด้
อืม
มาผูใบเด้
น้ำหรอบอก
เจ้าจะกินกล้วยก็ได้ เอาคุยประวานจ้ะ กล้วยไปเนี่ยโอ้ยบื้อว่ะยังบ่เลี้ยงบ่ว่า
มันห่อลูกจับมันห่อ
กินอย่างนั้น
กินข้าวผัดไม่ใช้เงินจัดเลย ใช้เงินจัดนะ
เอาเงินนะ
โอ้คอบ่ยอมหายเด้อบัดนี้
เอาเงินไหน
คือ
เต็มที่ละ
ยักษ์กวางไปเรื่องขี่อ่ะจะขี่ชั่วคราวคอ ใหม่ก็
อืมมาเป็นยังไง
ที่เลี้ยงใครครับ
คนแม่จัง
แค่ กินข้าวน้ำ เห็นอะไรอีกเอาอีกบ่ เอาอีกบ่
เอาบ่ เอา เอา
มันกิน ทำกินนั่งกินข้าวกินข้าวปลาให้ลุงมึงนะ ให้ปลาลุงเบิ่งเลย น่าจริงๆให้ปลาลุงมึงดู จริงๆแล้วมาจะกินข้าวโซ่ได้ฮะ จะหาปลาให้ลุงเบิ่งได้ฮะ
เมื่อมันเมื่อนี้จะหมดกัด
เดี๋ยวกันมาลุงกัน ให้จะกินมาบ่ เอามาม่าบ่
มันเผ็ดบ่จ๊ะ
เช็คสิ
แม่ไปลูก
เดี๋ยวแม่มาดู
แม่ลืม กินตัวไหน กินมาม่าบ่ นี่กินตัวนี้ โอ้ย ฝนตกลิ้น ทีมงานดำนามาให้แดดมา
ทำไมเป็นจ่าเนาะป้าจะเป็น ป้าก็มีแต่จ่าแก้ว
สมัยก็หาเงินง่ายเลย เกี่ยวเลยมีเงินอย่างเงี้ย
ไปได้เลยหมดกัดปากค่ะ
ปากไม่ได้เลย
จะจื้อยังบอก
เมื่อกี้ขนมเส้นเนื้อกระทงขนม
ข้าวชื่อยังค่ะ
จอกไปแค่ร้อย นี่จอกไปอึดตะกี้
คือปลาเข็นบ่
จอกย่อมผู้หอผู้ สองสามผู้ สองสามผู้จอกเอาแม่ นี่ทางนี้ มันครบลงลงหักจอก
มันมาเดี๋ยวเฮียนใจหมูไหนถูก
ใส่เป็นอีกนะ
ดูดเข้าไปอีกแล้ว
เอาไปเลย
คือใจไปถูทั้งได้อะไรนะ
มันเป็นไงด้วย
เหี้ย โชกกระทุงไปเลย ไอ้บ่ยังหมดได้ฮะ เก็บ ถุงบ่พอ
โอ้เป็นบูดละ คือถึงเจ๊แท้ มาเนี่ยก่อน
บอกให้บอกไปแล้ว
แหวกลงเลย
อืม
สุดกันนะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่เลย
กินจบไปใหญ่อยู่เหรองั้นลูกนะ อืม
มาลูกไปนะ
ให้แม่คิดถูรู้ใช่ไหมคิดถูรู้โลกกระทงเพิ่น
อืม ให้อีกลงสูงกับจกออก
ใส่ท้องไม่ตกลงนะ
อืม เบิ้งถ้าคุณมาหมัก ไม่แซ่บ มัน มาแล้วลุกด้วย
โอ้ดูไปแล้ว เก่งดูเข้าไป
ให้ที่เข่งพอ
ดูมาม่าแล้วลุกไปลงมา
แค่ไอ้จีดินมา
เออแต่เขากินอยู่แล้ว มันกินมันโพด อันนี้มัน
มันจะมาแล้วหนู
มันเฮ็ดลายมือฮะเขากินเลย มันเฮ็ดลายมือเหรอว่าไปกินเหล้าเนาะ
เดี๋ยวกินเลยสองสามหมื่นเลยบอกมาแจง
เมื่อวัดหันสิเขาจะกินอยู่
กินของผู้อื่นแล้วเหรอเนาะ
บ่ได้แกงเมื่ออีกเช้านี่กะกิน
ที่เขาจะของเก่า
กินห้องแต่ท้องในห้องหมู ห้องหมูบ่ได้กินแค่ กินกับปลา ปลาทู
ตัวบางไงสิ
ปลาของปลาคองกับลุงใช้ได้บ่
มันไม่ได้ ไม่ได้ ไปลง
สู้สู้บ่ได้คนไปใช้ดิ
หืม
สามสี่ห้า
ลุงหลายคนอยู่ มันหักผู้ได้ ปลาทูผู้ได้ มันมะเขือ
แล้วตัวมันแสบนี่มันเกลือบ่ต้องใส่หยัง
จักเสีย
หวาน แต่ปลาทูก็เป็นในใหม่
เป็นเส้นขาไว้ซื่อๆ มันกินชั้นเองเลย ไปดำหน้าไปเลย
มาม่า
ว่าไงครับ
มันเบิดบ่
ไม่ไหวเหรอ
เอาไว้ให้ในตู้เลยบอก
มันกินเออเปล่าเหรอ บางอย่างคือกันเหรอบ่ต้องเพ่ง
มันทอดนะ
เนี่ย มึงว่าไปทำน้องคล่องเท่าไหร่อีก ยังเห็นอยู่เนาะ
รู้ได้ก็คือกันนะจักงานมา เอาให้แม่ได้อย่าแม่ฮ้อน
โอ้ แล้วไปปลาด้วยล้างตู้เย็นน่ะคือ อันนั้นมันจะกัดปากอีกนะ
อ้าว กินผักกินผักอ่ะ
บ่วงมันตั้งน้อยนะ
ทดแล้วแม่เนยน่ะมา มามา
ดูไหม
ที่ได้ขนมบ่
แป้งหลดไหนไม่ได้หลด กินหัวกินแหวกบอก
เอาได้ ป้าถูกนะ เพื่อถึงอย่างเดียวนะ น่ะ น่ะ ปวดเข้าปากจะดี ป้าบวชใหม่ก่อนเอามาเนี่ยของ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก กินลูก พบกันใหม่เด้อป่าลุงเด้อสบายดีขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม